ราคาหน้าร้านของเราคันนี้ขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาท พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ผ่านทาง Facebook และ YouTube เราลดให้ทันทีเหลือ ห้าแสน บาท สวัสดีค่ะ พบกันกับจูดอนเจริญบริการ หนึ่งเก้าเก้า อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาถึงคิวของรถกระบะกันบ้างค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo Prerunner นะคะ แคปยกสูง เครื่องดีเซล สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดากันบ้างค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะมือสองที่เหมือนกับรถป้ายแดงมากๆเลยค่ะ รับรองนะคะในเรื่องไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารถคันนี้นะคะ สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตามมาเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวเครื่องนะคะยังเป็นสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะคะน็อต ต่างๆนะคะ ยังไม่มีตรงไหนได้ขันเลยนะคะ เป็นน็อตเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ แผ่นเพจนะคะมีครบนะคะ เลขเครื่องครบนะคะ ตัวนี้ ห้องเครื่องคือสวยมากทุกคน เป็นรถมือสองที่สภาพเหมือนมือหนึ่งเลยนะคะนี่เห็นไหมน็อตยังอยู่ครบนะคะ ยังไม่ทันได้ขันนะเห็นไหม สีเดิมๆนะคะ ไม่มีตรงไหนถลอกนะคะ โอเคค่ะ มาที่กระจังหน้ากันบ้างนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมรอบคันเลยนะคะ ตรงที่ข้อไฟเลี้ยวไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยไฟตัดหมอกนะคะ ที่เข้าก็จะเป็นของโครเมียมเหมือนกันนะคะ ข้างหน้านะคะจะมีความดุดันนะคะ มีความหล่อเลย มีความหล่อเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเนาะ มีไฟไอมีสีดำตัดด้วยอย่างนี้นะคะ สวยมากนะคะ จะมีความโป่งของซุ้มล้อนะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อขอบ สิบหก นะคะ ยางยังดูเต็มอยู่เลยนะคะ ยางยังอยู่เต็มอยู่ มีน้องน็อตครบนะคะ นี่ยังไม่ทันได้ขัน มีขันตรงนี้นี่ตรงนี้นิดหน่อยโอเคค่ะ กระจกนะคะจะเป็นมีไฟเลี้ยวให้ตรงข้างๆอย่างนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้ตรงกระจกนะคะ มีสีโครเมียมรอบคันตรงนี้นะคะ ตรงกระจกตรงนี้เนาะ มีกันสาดให้นะคะ ทั้งสี่บานแบบนี้เลยนะคะ มือจับนะคะก็จะเป็นมือจับของโครเมียมเหมือนกันนะคะ ทั้งสองประตูเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นแคปยกสูงนะคะ ซึ่งจะมีบันไดแบบนี้ให้นะคะ นี่มีบันไดอย่างนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวที่ครอบฝาถังน้ำมันก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงอย่างนี้เห็นไหมโลโก้อย่างนี้สีแดงอย่างนี้นะคะสวยๆเลยค่ะทุกคน ถัดมาอีกนะคะ ด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังตรงที่ครอบไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เหมือนกันนะคะ สวยมากทุกคนอย่างนี้นะคะ มือจับตัวเปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เหมือนกันนะคะ มีกล้องหลังแบบนี้ให้ด้วยทุกคนเห็นไหมมีกล้องหลังแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้ไฟเบรกเนาะมีไฟเบรกมีอะไรให้ครบนะคะ อ่า เปิดดูบ้าง โอเค เปิดดูแล้ว น้องน็อตยังไม่ทันได้ขันเหมือนกันนะคะ เดิมๆเลย สียังสวยอยู่นะคะ เดิมๆเลยนะคะคันนี้ โอเคค่ะ ไปด้านในกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ มาที่ข้างในกันบ้างนะคะ ข้างในนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ นี่ อากาศร้อนๆนะคะ เบาะผ้าแนะนำที่สุดเลยค่ะ โอเค มาตรงนี้กันบ้าง แผงกระจกตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มควบคุมนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ เลือกพงเลือกเพลงแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนมาที่หน้าปัดนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสาม กิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ยังน้อยอยู่นะคะ ยังไม่ถึงแสนเลยคันนี้นะคะ โอเคเลยค่ะ ตรงนี้นะคะมาอยู่ตรงที่ไฟกันบ้างนะคะ นี่ ไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีที่เก็บแว่นตาแบบนี้เลยนะคะ มาตรงที่จอกันบ้างนะคะ จอจะเป็นจอสัมผัสนะคะ นี่จอสัมผัสแบบนี้นะคะ
ราชบรมนาถบพิตร
ได้หมดเลยตรงนี้ โอเคค่ะ มาแอร์นะคะ แอร์จะเป็นแอร์แบบปรับเอาอยู่นะคะ เป็นแบบหมุนอยู่เนาะ ยังไม่ใช่เป็นแบบออโต้นะคะ มาตรงนี้ค่ะ เป็นที่จุดบุหรี่นะคะ จุดบุหรี่ได้ สิบสอง โวลต์นะคะ มีสองข้างเลย มีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วย นี่ มีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะคะ มาที่เกียร์กันบ้างนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็มีโครเมียมอยู่ข้างบนตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัดมาตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของสัมภาระนะคะ มีด้ายสีขาวแบบนี้ตัดแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้าเหมือนกันเนาะ เปิดเข้ามานะคะ เก็บของได้เยอะเลยนะคะ ค่อนข้างลึกเลยนะ มีน็อตตรงนี้นะคะ ยังไม่ทันได้ขันนะคะ ยังเดิมๆเลยนะคะ นี่เดิมๆเลยนงน็อตตรงนี้ยังไม่ทันได้ขันเลยนะคะ มาที่คอนโซลกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ มีที่เก็บของได้นะคะ แล้วก็มีแอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคน เก็บช็อกโกแลตได้นะคะ แช่อะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ตรงนี้ ก็เก็บสัมภาระได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้มีสมุดคู่มือให้ด้วยนะคะ คันนี้มีสมุดคู่มือให้เรียบร้อยนะคะ มาที่ตรงนี้นะคะ เป็นที่วางแก้วน้ำสำหรับฝั่งคนนั่งนะคะ ตรงประตูนะคะ ก็มีตรงที่วางแก้วน้ำเหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดแคปให้ดูกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะ เบาะของด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ผ้าหนังแบบนี้เลยนะคะ นี่โอเค มาดูตรงน็อตบ้าง มาทุกคนมาตรงน็อตตรงฝั่งนี้ น็อตนะคะยังเป็นน็อตเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ทันมีตรงไหนได้ขันเลยนะคะ น็อตเดิมๆเลย จากโรงงานเลยนะคะ เป็นรถมือสองที่สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ รถมือสองป้ายแดงได้ไหมเรียกมือสองป้ายแดงได้ไหมคันนี้ได้แล้วเนาะ รับประกันเลยนะคะ ในเรื่องไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมแน่นอนนะคะคันนี้สีสวยกริบๆนางฟ้าเลยค่ะคันนี้นะคะ เอาละค่ะเป็นไงกันบ้างคะ มีใครชอบคันนี้หรือเปล่า Toyota Hilux Revo Prerunner ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เต็นท์อุดรเจริญบริการ หนึ่งเก้าเก้า นะคะ ร้านของเรานะคะ ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะคะ รับประกันในเรื่องไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย